สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel ค่ะ วันนี้พี่แขกจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปังกล้วยหอมค่ะ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำตาลค่ะ เนื้อเขาก็จะนุ่มนะคะ หวานน้อยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่มีเครื่องตีแป้งนะคะ ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะใช้กล้วยทั้งหมดสามลูกนะคะ อ่า เมื่อเราปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ใช้ส้อมนะคะ บี้ให้กล้วยละเอียดนะคะ ค่ะ เมื่อกล้วยของเราละเอียดแล้วเราก็จะใช้ไข่ไก่เบอร์สี่นะคะ สองฟองค่ะ ต่อยลงไปนะคะ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยีสต์นะคะ วันนี้เป็นยีสต์หวานนะคะ เอ่อ ใช้หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ คนให้ ยีสต์เนี่ยเขาแตกตัวนะคะ ไม่เป็นก้อนค่ะ อ่า เมื่อส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่เนยละลายค่ะ สามช้อนโต๊ะ วันนี้พี่แขกก็จะผสมเป็นเนยสดนะคะ แล้วก็มาการีนเนี่ยค่ะ ละลายเข้าด้วยกันนะคะ อ่า เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ส้อมหรือว่าไม้พายเนี่ยนะคะ คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะ อ่า พอส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่เกลือค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ อ่า คนให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะ วันนี้พี่แขกใช้แป้งขนมปัง สามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เทส่วนของแป้งลงไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผลไม้อบแห้งนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถ เอ่อ ใช้อะไรก็ได้นะคะ วันนี้พี่แขกเป็นลูกเกดนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันค่ะ อันนี้ก็จะค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ เราต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มเหนียวนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยละกันนะคะ จะได้เข้ากันไวขึ้นค่ะ อ่า เราก็จะนวดนะคะ ให้แป้งเขาไม่เป็นเม็ดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะพักแป้งค่ะไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะใช้พลาสติกแรปนะคะ หรือคลุมถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็พักไว้ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ จะสังเกตว่าเขาจะขึ้นฟูกว่าเดิมมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเขาเนี่ยค่ะออกมานวดนะคะ เอ่อ เนื้อแป้งเขาเนี่ยก็จะออกเหลวๆหน่อยนะคะ เราก็จะต้องใช้แป้งนะคะโรยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดมือนะคะ หรือว่าติดมือน้อยที่สุดค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะโรยแป้งค่ะ เป็นแป้งขนมปังหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เราก็จะนวดนะคะ เป็นการไล่ลมเขาสักครู่ค่ะ อ่า ตอนนี้พี่แขกก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันค่ะ เราจะได้น้ำหนักทั้งหมดนะคะ ประมาณ แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ พี่แขกก็จะแบ่งทั้งหมด เอ่อ ก้อนละ ห้าสิบ กรัมนะคะ ได้ทั้งหมด หก ก้อนค่ะ แล้วก็ก้อนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม จะได้ทั้งหมด สี่ ก้อนค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งเป็น เอ่อ พิมพ์ครึ่งปอนด์นะคะ สอง อันค่ะ แล้วก็จะเป็นพิมพ์ขนาด หนึ่ง ปอนด์นะคะ หนึ่ง อันค่ะ อ่า เมื่อชั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั้นให้เขาเป็นกลมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางในพิมพ์ที่เราทาเนยขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่แขกก็ปั้นขนมปังใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ อ่ะตอนนี้เราก็พักครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบกันค่ะ พิมพ์เล็กนะคะ สองอันนี้พี่แขกจะอบด้วยหม้ออบลมร้อน สองแบบนะคะ เอ่อ ส่วนพิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะไปใส่เตาอบค่ะ เอ่อ พิมพ์ใหญ่เราก็จะใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนพิมพ์เล็ก สองอันนะคะ ก็จะใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ อบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะอันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่อบจากหม้ออบลมร้อนนะคะ อันนี้อบได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ พี่แขกก็จะออกมาทาเนยค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ เอาก้นขึ้นค่ะ เพื่อที่ เอ่อ เขาจะได้สุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ หม้ออบลมร้อนนี่คือทำเหมือนกันนะคะ สิบห้า นาที แล้วก็พลิกเอาก้นขึ้นมาอบต่ออีก ห้า นาทีค่ะอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้อันที่อบในเตาอบก็สุกแล้วนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอเขาออกมาพี่แขกก็ทามาการีนนะคะ หรือว่าเนยเหลืองทันทีเลยนะคะ เพื่อที่หน้าเขาจะ เอ่อ สวยนะคะ มีสีสันสวยงามค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ ที่เป็นฝาใสนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหม้ออบลมร้อนสีเขียวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเตาอบค่ะ
จะสังเกตว่าอันที่อบด้วยหม้ออบลมร้อนสีเขียวเนี่ยเขาจะมีขนาดเล็กกว่าหม้ออบลมร้อนสีขาวนะคะทุกคน
พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการทำขนมนะคะ สุขภาพดีร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ